และนี่คือของใหม่ล่าสุดที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ครับ มันคือแท่นชาร์จ wireless ครับ ชาร์จได้ทุกอุปกรณ์ที่เรามีเลยครับไม่ว่าจะเป็นมือถือจะเป็นสมาร์ทวอทช์จะเป็นหูฟังชาร์จได้หมดครบจบในตัวเดียวครับ นี่คือ Orsen by Eloop W9
555INFINITY.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ เทคโนโลยีทุกวันนี้ต้องไร้สายเท่านั้นครับ จะมาชาร์จให้มีสายรุงรังมันไม่ได้ครับ ยังไงก็ต้องไร้สายอย่างเดียวเท่านั้นครับ และนี่ก็คือแท่นชาร์จไร้สายอเนกประสงค์ครับ ชาร์จได้ทุกอย่างเลย มือถือสมาร์ทวอทช์หูฟังได้หมดเลย นี่เฟี้ยวปะล่ะอย่างที่เกิดไปตอนต้นนะครับ ชื่อรุ่นมันคือ Orsen by Eloop W9 นะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวที่เอาไว้แบบแค่วางแปะชาร์จแปะชาร์จแปะชาร์จทุกอันเลยนะครับ ไม่มีช่องเสียบสาย output ไม่มีแบบสายออกเสียบได้เลยนะครับ ชาร์จ wireless ล้วนๆเลยนะครับ นี่อ่ะยังไงเดี๋ยวผมขอย้อนไปที่การแกะกล่องดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าหน้าตาอะไรมันเป็นยังไงในกล่องให้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวมาทดลองใช้จริงกันเหมือนเดิม มาแกะกล่องดูกันเลยครับ หน้ากล่องจะเป็นแบบนี้ครับ 2 in 1 Fan Cooling Wireless Charger นะครับเขาก็จะบอกชัดเจนหน้ากล่องอยู่แล้วนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่ชาร์จได้หลายอย่างนะครับกำลังไฟสูงสุด 15 วัตต์นะครับเป็น wireless charge นะครับเป็นแม่เหล็กนะครับ แล้วก็เป็นแบบ slim ก็คือแบบบางเบาอะไรพกพาสะดวกอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ นี่ W9 ครับ เป็น Orsen นะครับ Orsen by Eloop นะครับอ่ะโอเคเรามาแกะดูกันครับปุ๊บแฟบนี่ก็จะง่ายๆเลยครับ ก็จะมีตัวแท่นชาร์จของเราครับ มีคู่มือแล้วก็จะมีสายมาให้ครับ สายตัวนี้เป็น Type C สองข้างนะครับก็คือว่าตัวเนี้ยมันก็ต้องเสียบกับไฟบ้านไว้ตลอดเวลา มันไม่ใช่ตัวที่มีแบตเตอรี่ในตัว มันไม่ใช่เป็น power bank อะนะครับอย่างที่ผมบอกไป มันคือเหมือนเป็นแท่นชาร์จไร้สายนั่นเองนะครับ เผื่อเพื่อนเข้าใจผิดบางคนแบบ เอ้ย อ๋อ Orsen จะเป็น power bank ไม่ใช่ power bank ครับ ตัวนี้คือแท่นชาร์จไร้สายนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะไม่มีปุ่มเปิดปิดเครื่องอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะวางก็จะชาร์จไม่ได้นะ ไม่ชาร์จไม่ได้นะครับ เราต้องเสียบสายก่อนนะครับ แล้วก็เอาสายนี้นะครับ หาหัวที่เป็น Type C มานะครับ แล้วก็เสียบตรงนี้ไว้ป๊าบแล้วก็เสียบเข้ากับไฟบ้านนะครับ ถึงจะใช้งานได้เป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้อย่างที่หน้ากล่องเห็นไปนะครับกำลังชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 15 วัตต์นะครับ ก็คือจะเป็นที่ตัวแผงใหญ่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้มันจะมี output 2ช่องเป็น wireless charge ทั้งหมดเลยนะครับ วงกลมนี่คือช่องหนึ่งครับ อีกช่องหนึ่งคือตรงนี้เห็นไหมครับที่เป็นบุ๋มๆลงไปนี่นะครับ มันจะมี2 output นะครับ output แรกนี่ครับชาร์จได้ตั้งแต่ 5 วัตต์ 7.5 วัตต์ 10 วัตต์ 15 วัตต์ ก็พูดง่ายก็ iPhone อะไรก็คือชาร์จได้หมดเลยแหละถ้ามันมีเป็นชาร์จ wireless นะครับ output ที่ 2 นี่ครับเอาไว้ชาร์จพวกหูฟังกับนาฬิกาสมาร์ทวอทช์อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมี 5 วัตต์กับ 2.5 วัตต์ แล้วแต่ว่า อุปกรณ์ของเรามารองรับแบบไหนมันก็จะชาร์จแบบนั้นได้นะครับแต่ตัวนี้ชาร์จได้สูงสุดแค่15 วัตต์นะครับเหมือนอย่างมือถือของผมอย่างเงี้ยถ้าจะเป็นแบบ super fast charge ที่แบบเต็มเร็วเหมือนเวลา ที่เขาแถมมากับโทรศัพท์เลยอย่างนั้นนะจะอยู่ที่25 วัตต์นะครับนั่นแปลว่าอันเนี้ยผมชาร์จก็อาจจะแค่ fast เฉยๆไม่ถึงกับ super charge fast แต่แค่ชาร์จเฉยๆนะครับมันเป็นชาร์จ wireless ก็เป็นประมาณนั้นนะครับไม่มีปัญหาก็ใช้ได้เหมือนกันคือชาร์จก็เต็มเหมือนกันแต่จะนานกว่าหน่อยนึงนะครับไม่มากเท่าไหร่นะแล้วก็ตรงนี้ครับน้ำหนักของตัวทั้งเครื่องนี่นะอยู่ที่160 กรัมเท่านั้นครับจริงมันเบามากเบาหวิวเลยเบากว่ามือถือผมครึ่งนึงอ่ะมือถือผมประมาณ300 กรัมอันนี้แบบ160 กรัมเบาจริงๆนะครับตัวนี้เน้นพกพาสะดวกแล้วก็แบบบางเฉียบด้วยอ่ะ ใช้ไปต่างกับมือถือเลยเห็นไหมครับ ทั้งบางและเบานะครับเขาเน้นเรื่องตรงนี้มาเป็นพิเศษเลยนะครับตัวนี้นะแล้วก็ตรงนี้ครับ นี่เขามีบอกอยู่ครับ output แรกก็คือตัววงกลมใหญ่นี่นะครับก็คือเอาไว้ชาร์จสมาร์ทโฟนกับ หูฟังนะครับเคสหูฟังอะไรพวกนี้นะครับส่วนช่องนี้ก็เอาไว้ชาร์จสมาร์ทวอทช์กับหูฟังนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถชาร์จได้ทีหนึ่ง2อุปกรณ์พร้อมกัน วางมือถือ คู่กับ หูฟังอย่างนี้ วางมือถือคู่กับสมาร์ทวอทช์ หรือไม่ก็วางสมาร์ทวอทช์คู่กับหูฟังแบบนี้นะครับแต่เอาสมาร์ทวอทช์วางตรงนี้ไม่ได้นะครับมัน ไม่เข้านะครับประมาณนั้นนะครับมือถือวางตรงนี้ก็น้อยเกินไปเหมือนกันนะครับโอเค นี่แค่นี้ครับการชาร์จการใช้งานง่ายๆครับวางปุ๊บชาร์จปั๊บอ๋อใช่แล้วก็รวมถึงที่ด้านหลังนี้ด้วยนะครับนี่มันจะมีตัวพัดลมคล้ายๆกับโน้ตบุ๊กตัว gaming หรืออะไรเงี้ยที่มีพัดลมเป่าการ์ดจออะไรอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเวลาทำงานไปมันก็จะร้อนอยู่แล้วครับการชาร์จแบตนะครับเขามีตัวพัดลมตรงนี้มาเพื่อระบายความร้อนเพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานนั่นเองนะครับถ้าเกิดเป็นตัวที่ราคาถูกๆหน่อยตัวไม่มียี่ห้ออะไรเลยอย่างเงี้ยที่เป็นชาร์จ wireless อย่างเงี้ย จะมีพัดลมตัวนี้นะครับแล้วอายุการใช้งานมันจะสั้นเครื่องมันจะร้อนมากแล้วมันก็จะพังเร็วนะครับตัวนี้มีพัดลมมาให้นะครับไม่ต้องห่วงเวลาใช้งานมันก็พัดลมเปิดเหมือนคอมพิวเตอร์เหมือนโน้ตบุ๊กอย่างนั้นเลยนะครับมาครับเรามาลองใช้งานจริงกันดูเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็เสียบเข้ากับตัวเครื่องปั๊บอีกข้างก็เสียบเข้ากับไฟบ้าน นี่ ปรับเห็นไหมครับนี่พอติดขึ้นมาแบบนี้ก็คือพร้อมแล้วครับสามารถวางชาร์จได้เลยแค่นั้นเองนะครับเสียบเข้าไปบ้านปุ๊บใช้ได้เลยง่ายอย่างเดียวอย่างนี้เลยนะครับอ่ะมาเดี๋ยวผมลองวางมือถือให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับในการชาร์จน่าจะไม่ใช่แบบ fast เลยมั้งอาจจะเป็นชาร์จธรรมดาเลยลองดูนะ เป็น fast charge ครับโอเค ได้อยู่ครับอีกประมาณ 36% ก็เต็มไอ้36 นาทีก็เต็มนะครับอันนี้ได้อยู่นะครับส่วนตัวหูฟังนะครับกับสมาร์ทวอทช์อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่มี ผมไม่มีหูฟังตัวที่มันเป็นชาร์จ wireless นะครับ อันนี้ผมแค่เอามาวางให้ดูเป็นพอเฉยๆว่ามันวางชาร์จได้นะครับ ผมไม่มีอ่ะไม่มีสักอันเลย ไม่เป็นไร ให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวหูฟังตัวเคสอะไรอย่างเงี้ยที่มันชาร์จแบบ wireless ได้ เพื่อนๆแค่วางไว้แค่นี้ปุ๊บมันชาร์จได้เองเลยนะครับสมาร์ทวอทก็เช่นกัน อาจจะเป็น Apple Watch เป็นอะไรก็ตามที่มันชาร์จ wireless ได้ครับ แค่วางไว้แค่นี้ก็ชาร์จ อันนี้เป็น imoo ของลูกผม imoo ของลูกผมไม่มีครับ <laughs> ไม่มี ผมไม่มีสมาร์ทวอทกับหูฟังผมไม่ได้ใช้อะไรพวกนั้นเลยไม่มีนะครับ เอามาวางพับให้ดูเฉยๆว่ามันสามารถวางชาร์จแบบนี้ได้นะครับนึกออกไปวางชาร์จแบบนี้ หรือว่าจะยังไงก็ได้นะครับ ถ้าชาร์จขึ้นสังเกตตรงนี้ครับที่ไฟ เห็นไหมครับจะเป็นไฟสีเขียวๆขึ้นมาแบบนี้อันนี้ก็คือชาร์จได้นะครับเดี๋ยวผมวางออกให้ดู ออกปุ๊บสักพักมันจะดับไปนะครับ นี่เห็นไหมก็คือไม่ได้ชาร์จอยู่นะครับ เหมือนอย่างเงี้ยถ้าผมเอาหูฟังมาวางเงี้ย เห็นไหม มันบอกว่าเฮ้ยตรงนี้ชาร์จไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> เห็นไหมตรงนี้มันชาร์จไม่ได้เขาบอกอยู่นะครับเพราะมันไม่มีชาร์จไงเนี่ยวางเงี้ย ไม่ได้ฉันไม่ชาร์จมันชาร์จไม่ได้มาวางทำไมเข้าใจไหมครับเนี่ยแต่ถ้าเป็นมือถือวางปุ๊บ เห็นไหมก็ขึ้นสีเขียวแบบนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็มีปัญหาแต่จริงๆคือเราไม่ต้องให้เขาบอกหรอกเรารู้อยู่แล้วว่าอุปกรณ์ของเราอ่ะมันชาร์จ wireless ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ซื้อเราต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็นะครับตามการใช้งานมันเหมาะกับคนที่มีหลายอุปกรณ์แล้วไม่อยากเสียบสายชาร์จแบบหลายๆต่อนึกออกไหมครับเราเอาตัวนี้อันเดียวแล้วก็ชาร์จทีเดียวพร้อมกัน2อย่างอะไรอย่างนี้นะครับส่วนมากเขาจะใช้มือถือกับสมาร์ทวอทกันเพราะเขาจะชอบใช้ต่อกันนะสมาร์ทวอทมันต้องต่อเข้ากับมือถืออยู่แล้วใช่ไหมครับแบบก็จะหมดพร้อมๆกันแหละ <laughs> ง่ายๆนะครับเวลาสมมติไปข้างนอกทำงานกลับมาชาร์จก็วางคู่อย่างนี้ชาร์จไว้เลยอ่ะโอเคไปอาบน้ำอาบท่าไปทำอะไรก็ปล่อยไปเดี๋ยวมันก็เต็มประมาณนั้นนะครับอย่างเนี้ยมันอยู่ที่การใช้งานอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของคนด้วยอย่างเช่นผมอาจจะไม่ได้ใช้เพราะว่าผมไม่ได้ใช้สมาร์ทวอทหรือว่าหูฟังเลยใช้มือถือเครื่องเดียวก็ไม่จำเป็นต้องใช้อันนี้ใช้แค่เสียบชาร์จธรรมดาก็มีค่าเท่ากันเพราะถ้าเกิดผมใช้แบบนี้ผมก็ต้องเอาตัวนี้เสียบเข้ากับไฟบ้านก่อนแล้วเอานี้มาวางอีกครั้งหนึ่งมันก็จะได้เรื่องความสะดวกที่ในการชาร์จที่แบบว่าเราใช้อยู่ก็มาวางปุ๊บชาร์จเลยอะไรอย่างเงี้ยมีความสะดวกที่ตรงนั้นแต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าผมก็ไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นชีวิตไม่ได้เร่งรีบมากก็เสียบสายชาร์จได้ไม่มีปัญหานะครับผมบอกแล้วครับว่าไอ้พวกเนี้ยมันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนเลยนะครับผมมาให้ดูว่าเฮ้ยมันมีของแบบนี้อยู่มันทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นได้ถ้าเกิดมันตอบโจทย์เพื่อนๆเพื่อนๆก็จัดกันไปได้นะครับนี่แหละครับก็คือ Orsen W9 นะครับแท่นชาร์จไร้สายอเนกประสงค์นะครับก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจและเป็นอีกหนึ่งของสุดเฟี้ยวที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับถ้าคิดว่าชอบถ้าคิดว่าใช่ถ้าคิดว่าตอบโจทย์ถ้าคิดว่าเพื่อนๆได้ประโยชน์จากมันแน่นอนก็จัดไปได้นะครับผมให้ลิงก์สินค้าไว้ให้ที่ใต้วิดีโอ นะครับเป็นร้าน Official ของเขาที่นำเข้า Orsen มาของแท้แน่นอน 100% ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ใช่เป็นร้าน no name ไม่มีชื่ออะไรแบบเอาของปลอมมาขายไม่ต้องห่วงครับ อันนี้คือร้านที่นำเข้ามาแบบ Official เลยนะครับ ชื่อรุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปซื้อผิดนะครับ Orsen W9 นะครับนี่และก็หมดแล้วนะครับ ทั้ง 7 ตัวในตระกูล Orsen by Eloop ที่ผมเอามารีวิว ที่ผมเคยวิดีโอรวมตอนต้นไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำเจียตัวทีตัวทีตัว นี่คือตัวสุดท้ายแล้วนะครับก็แปลว่าจะหมดแล้วสำหรับซีรีส์ power bank นะครับตัวนี้ก็ไม่เชิง power bank เนาะเป็นแท่นชาร์จนะครับแต่ก็อยู่ในตระกูลเดียวกันนะโอเค ก็หมดแล้วนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะมีความสุขในการใช้ชีวิตโดยที่แบตไม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก power bank ตัวต่างๆที่ผมเคยรีวิวไปหรือว่าจะเป็นแท่นชาร์จตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ของมือถือมันช่างมีความสำคัญกับชีวิตสั้นเหลือเกินนะครับนี่คือปัจจัยที่ 5 ของเรานะครับสมาร์ทโฟน <laughs> โอเคครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีของเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆออกมา ผมจะได้นำมาแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักเป็นคนแรกๆในโลกเลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ เฟี้ยวมากชาร์จแบบสบาย วางปุ๊บชาร์จปั๊บวางปุ๊บชาร์จปี๊บวางปุ๊บชาร์จแป๊บ